สวัสดีครับ วันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ว่าด้วยกล้วยไข่เงินล้านนะครับ วันนี้มาว่าด้วยเรื่องของ submerse นะครับ ตัวดูดน้ำขึ้นมาลงสระนะครับ มีปัญหานะครับ เพราะว่าแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดดมันก็เลย ทีนี้ ผมเอาวาล์วออกนะครับ ลิ้นตรงนี้ออกนะครับ น่าจะมีปัญหา เพราะว่าเวลา ปั่นน้ำขึ้นมาปุ๊บเวลาแดดหมดก็ น้ำจะไหลกลับนะครับ แล้วมันก็จะมากระแทกกับ ปั๊มตัวนี้ แล้วพอแดดมีมันก็ดันขึ้นครับมันดันขึ้นดันลงมันก็เลย ทำให้ขดลวดบางอย่างเนี่ยก็ขาดนะ ก็ลองผมมาลองที่กล่องแล้ว ตัดนะครับ ตัดบ่อยก็เลยไม่แล้วก็มอเตอร์ก็ ทำ นะครับ ผมก็เลย จะเอากล่องอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นไปขอแลกเปลี่ยนกับทางร้านนะครับ จะใช้เป็น AC/DC นะครับ AC/DC ตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ 11 แอมป์นะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ brushless มันจะกินกระแส น้อยนะครับ แต่ว่าพลังงานก็จะได้เยอะเยอะเท่าเดิมเหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ตอนแรกนึกว่ามัน ทรายติดนะครับ แต่มาหมุนแล้วก็ปกติเหมือนเดิม ก็หมุนได้นะครับ ไม่ติดขัดอะไร นะครับนี่หมุนมือได้เลยนะครับ แยกชิ้นส่วน ก็ไม่หมุนนะครับ ก็ลอง capa กล่องเดิมแล้วก็ตัด แล้วเสียงมอเตอร์ก็ hum นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือมอเตอร์นะครับขดลวด short turn ก็จะทำการเปลี่ยนเป็น AC/DC นะครับ แล้วก็เอาตัวนั้นไปเปลี่ยน เดี๋ยวดูว่า ช่างจะว่ายังไงบ้าง ถ้าเป็นลูกค้าดั้งเดิมนะครับ ก็เลย จะทำแบบนี้ ครับ ก็มาติดตามกันต่อๆไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สุชาติสวนภูเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ